มาประพาสป่า <laughs> เอาควายมาเลี้ยงทุ่ง เลี้ยงสวน อืมเอาข้าวมาป้อนนำ อืมกินดีๆเด้อ กินเยอะๆโบกี้ไหนหันหน้ามา อร่อยไหมลูกมากินข้าวทุ่งนากัน เออเลี้ยงแบบบ้านๆนั่นสิล่ะพี่น้อง อืม ค่อยแข็งแรง อืม อย่าเลี้ยงแบบคุณหนูหลายเถาะยามหนูก็หนู อ่าเด็กๆ วันนี้มาคอกควาย อ่า ฝนลงฝนตกบักแห้ง อืม ควาย ป้อนอาหารคน ยามมื้อเช้า ใกล้แล้วแม่นี่นะหกเจ็ดเดือนนะ